มีของมันจะมีหางแล้วมันเอาหาง
ไป
พี่
ฝั่งนู้นไป
พี่เอ็มปีนขึ้นได้ไหมพี่
ขึ้นได้
มันขึ้นอยู่สบายเลย
พี่เอ็มลองขึ้นดูดิพี่
ขึ้นแล้วมันเลยไม่ลงเลย
อ๋อเหรอพี่พี่ลองหน่อยพี่ผมอยากดูครับ เอกมึงอุ้มหน่อยเอก
ขึ้น
แลบลิ้นแลบลิ้น
ไป
เอกเอกเก่งเว้ยเอกเก่งเว้ยเอกเว้ย
ไป
เอก
ขึ้นไปเลย
มันมีตะปูพี่มันมีตะปูมันเจ็บดูดิ
มันหลบ
มันเอาตัวรอด
ได้มันหลบได้ มันกลัวพี่ออส
เฮ้ยเอกสลัดเออสลัดเหมือนเอกตื่นตอนเช้าเลย
มันมีมด มันมีรังมดน่ะ
น้องน้องน้อง
ไหนมันหนีพี่ออส
น้องน้องเอากล้องถ่ายรูปให้พี่เอกมาอุ้มหน่อย
โอ้โห
เอกเอกเอกพวกกันพวกกัน
เอาลงมาลงมา
ผมถ่ายให้มา
ลง
ไม่ผมถ่าย
ลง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 
หนักเหมือนกันเนาะ
พี่มันเป็นสัตว์มันเป็นสัตว์สงวนนะพี่
10 กว่าโล
พี่เจ้าที่ป่าไม้เอามาเลี้ยงงี้ก็มีความผิดนะเนี่ย
ไม่นี่เขาจะแม่มันตาย
อ๋อ
แม่มันตายแล้วก็เขามาเลี้ยงแต่เด็กๆ แม่มันตาย
มาอุ้มหน่อยนะพวกกันอยากให้เอกอุ้มนะ
ไม่การ
เอก
แงบแงบพี่
คุณนกเอากล้องถ่ายให้เอกหน่อย
มันไม่กัดเออต้องอุ้มหลังมัน
พี่มาอุ้มเนี่ย
เอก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 
อุ้มอย่างเงี้ยอุ้มอย่างเงี้ยเออ
พวกกัน โอ้ยเอก
ขามา
ถ่ายเอกหน่อยเอกเอกหันไปทางนู้นทางนู้น
อันจู
โอ้มาแล้วมาแล้วดูมันรังเกียจเอกอย่าทำหน้ารังเกียจดิโอ้ยเอกอย่าทำหน้าอย่างนั้นดิดูพี่ออสดูแล้วไม่ work ก็เอาคืนนะพี่
ไปแต่นุ่นดีกว่า
ไม่อยากคุยด้วยแล้วมันบอกปิดหูดีกว่าไม่อยากคุย
เอก
น่ารักดี
เอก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 มีความรู้สึกไงบ้างเอก
โอ้ตัวหนักมาก มันกลัวมันจะกลับไม่ใช่หรอกเล็บมันคมมากเลย
เก็บที่นอนก่อนไหมเก็บที่นอนก่อนดีไหมเก็บที่นอนก่อนดีไหม
ครับครับ ผิดกัน